หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ 82 ยาสำหรับเด็กราคาถูก ชายคนนั้นพูดว่าเจ้าไม่รู้หรือร้านไปเฉาถังเปิดกิจการ3วันแรกไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับการปรึกษาหมอลดค่ายาลงครึ่งหนึ่ง เมื่อคนในเมืองและหมู่บ้านใกล้เคียงรู้ข่าวก็ต่างพากันหลั่งไหลมาจะไม่ให้คนเยอะได้อย่างไรว่ากันว่าในร้านไปเฉาถังยังมีโอสถขายด้วยน่าเสียดายที่แพงเกินไปแต่แค่ได้ลองมาดูก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว เมืองไร้ชื่อเล็กๆนี้มีครัวเรือนรวมกันก็แค่100 กว่าหลังมีร้านยาเพียงร้านเดียวก็เพียงพอแล้วเท่าที่นางรู้ร้านไปเฉาถังมักจะเปิดในเมืองใหญ่และในมณฑลหรือจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่ เหตุใดครั้งนี้จึงผิดแปลกเปิดกิจการในเมืองชายขอบเล็กๆแห่งนี้คำตอบนั้นชัดเจน เรื่องที่กู้เยี่ยเป็นศิษย์ปราชญ์โอสถและได้กลับมาพร้อมกับปราชญ์โอสถนั้นถูกเปิดเผยแล้วในเมืองเหยียนเฉิงนางก็ได้เปิดเผยตัวตนกับร้านจี้หมินถังเชื่อว่าร้านไปเฉาถังก็ได้รับข่าวอย่างรวดเร็ว แต่ตระกูลเจ้าเพียงอาศัยฝีมือการปรุงยาของนางซึ่งคล้ายคลึงกับปราชญ์โอสถ ก็สามารถเปิดสาขาย่อยที่เมืองไร้ชื่อเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความกล้าของผู้ตัดสินใจ ในตอนแรกนางเรียนการปรุงยาก็เพื่อหาเงินเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่การที่จะร่วมมือกับใครหาได้ส่งผลกับนางแต่ถ้าหากเลือกได้นางก็ไม่อยากใกล้ชิดกับคุณชายใหญ่สกุลเจ้าที่ฉลาดเกินไปจริงๆน่าเสียดายเรื่องที่เกิดขึ้นกลับสวนทางกับความปรารถนาขณะที่กู้เยี่ยกำลังจะก้าวเท้าออกไปก็ได้ยินเสียงอันอ่อนโยนดังมาจากด้านหลังแม่นางกู้บังเอิญเหลือเกิน เจอกันอีกแล้ว กู้เยี่ยหันหลังกลับและแซงยิ้มให้กับใบหน้าอันหล่อเหลานั้นคุณชายใหญ่สกุลเจ้ายินดีด้วยข้าไม่รู้ว่าร้านไปเฉาถังเปิดกิจการจึงไม่ได้เตรียมของขวัญนับว่าเสียมารยาทแล้ว แม่นางกู้เกรงใจเกินไปแล้ว หากเจ้าสะดวกอยู่กินอาหารกลางวันสักมื้อก็ถือเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วเจ้าหมิงหลินรู้สึกถึงความต่อต้านเขาลึกๆในตัวนาง เขาไม่เข้าใจเลยจริงๆตนเองปฏิบัติต่อนางอย่างมีมารยาทเสมอมา หาได้เคยทำอะไรไม่ดีแม้แต่น้อย ต้อง ขออภัยจริงๆกู้เยี่ยพูดด้วยท่าทางเสียใจข้าอยู่เมืองเหยียนเฉิงรักษาร่างกายมาเกือบเดือน เครื่องยาที่ท่านลุงสามสกุลไปสั่งเอาไว้จึงไม่สามารถทำเสร็จวันนี้จึงตั้งใจเดินทางไปขอโทษท่านลุงสามสกุลไป ร้านไปเฉาถังให้ความสนใจท่าทีของกู้เยี่ยเสมอมาข่าวที่นางไปช่วยชีวิตคนที่ด่านชายแดนกับอาจารย์จนเกือบเสียชีวิตเพราะโรคเก่าและต้องรักษาตัวในตระกูลจวินที่เมืองเหยียนเฉิงเป็นเวลา20 กว่าวัน เจ้าหมิงหลินก็รู้ดีเมื่อได้ยินเช่นนี้เขาจึงพูดอย่างเป็นห่วงว่าเครื่องยาเป็นเรื่องรองสุขภาพของแม่นางกู้สำคัญที่สุด เชื่อว่าท่านลุงสามสกุลไปต้องเข้าใจ ธุรกิจเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ถึงแม้ว่าร้านจี้หมินถังไม่ได้โทษข้าที่ผิดสัญญาแต่ก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาคุณชายใหญ่สกุลเจ้าร้านของท่านคนเยอะขนาดนี้ข้าไม่รบกวนเวลาอันมีค่าของท่านแล้ว กู้เยี่ยประสานมือและก้มหัวมองดูชุดผ้าฝ้ายสีชมพูบนตัวจากนั้นก็ย่อตัวคำนับเตรียมที่จะเดินจากไป พี่ใหญ่ในร้านมีคนจะซื้อโอสถสำหรับรักษาไข้ลมหนาวด้วยท่านดูสิชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งเดินออกมาจากฝูงชนอายุของเขาราว 15-16 ปีคิ้วเรียวยาวราวกับใบหลิว หางตาเรียวคมขนตาหนาดุจพัดดวงตาใสกระจ่างราวกับบ่อน้ำระหว่างที่พูดก็เปล่งประกายดึงดูดใจผู้คนราวกับผีเสื้อคู่หนึ่งที่บินเข้ามาในดวงใจ ว้าวหนุ่มน้อยสุดหล่ออีกคนกู้เย่อดไม่ได้ที่จะทำตาเป็นประกายขึ้นแอบชื่นชมลักษณะทางพันธุกรรมอันทรงพลังของตระกูลเจ้าคุณชายใหญ่สกุลเจ้าหล่อเหลาสง่างามเมื่อมองข้ามความฉลาดเจ้าเล่ห์ของเขา ก็ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อมากคนหนึ่งส่วนหนุ่มน้อยสุดหล่อที่อยู่ตรงหน้าอาจจะเพิ่งแตกหนุ่มบุคลิกจึงดูยังไม่โดดเด่นเท่าแต่ดูบริสุทธิ์น่าชิดใกล้มากกว่า มีหนุ่มหล่อเต็มไปหมดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันตอนแรกคือชายหนุ่มรูปงามที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้ที่หุบเขาต่อไปก็พี่น้องฝาแฝดตระกูลไป อีกทั้งพี่น้องตระกูลเจ้าคู่นี้ที่อยู่ตรงหน้า ยังมีคุณชายใหญ่สกุลฉู่และคุณชายเก้าสกุลจวินต่างมีดีกันไปคนละอย่างในตัวทำให้กู้เยี่ยอิ่มตาสบายใจแล้ว แต่คนที่หน้าตาถูกใจนางที่สุดก็ยังเป็นคุณชายนิรนามกลางเขาคนนั้นทำให้นางอดไม่ได้ที่จะท่องกลอนแม่นางโฉม ในตางามประกาย เมื่อเห็นกู้เยี่ยจ้องมองใบหน้าของน้องสิบอย่างตาไม่กระพริบประกายในดวงตาของเจ้าหมิงหลินก็ไหวสั่นเล็กน้อยเขายิ้มเบาๆแล้วพูดว่า แม่นางกู้ผู้นี้คือน้องสิบของข้านามว่าเจ้าหมิงซีเป็นผู้ดูแลกิจการของร้านไปเฉาทั้งหลังจากนี้โปรดรบกวนแม่นางกู้ช่วยดูแลด้วยน้องสิบผู้นี้คือแม่นางกู้ แม่นางกู้เจ้าหมิงซีรู้จักกู้เยี่ยแต่ไม่รู้ว่าที่ตัวเองถูกเลือกให้มาฝึกประสบการณ์ที่เมืองเล็กแห่งนี้เป็นเพราะรูปลักษณ์ของเขาเขาค่อยๆโค้งคำนับแสดงให้เห็นว่าได้รับการอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีท่วงท่าของเขาเต็มไปด้วยความสง่างาม คุณชายสิบกู้เยี่ยทำความเคารพกลับจากนั้นจึงตัดใจเบนสายตาออกจากหนุ่มน้อยสุดหล่อแล้วหันมาพูดกับคุณชายใหญ่สกุลเจ้าว่าไม่รบกวนคุณชายใหญ่ทำงานแล้วไว้พบกันใหม่ เจ้าหมิงหลินมองดูกู้เยี่ยจากไปรอจนกระทั่งนางหายไปที่มุมถนนจึงหันสายตากลับสถานการณ์เป็นอย่างไร เขาได้ทำความเข้าใจเมืองเล็กไร้ชื่อแห่งนี้อย่างกระจ่างแล้วในเมืองเล็กๆแห่งนี้มีเพียงตระกูลติงเท่านั้นที่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อโอสถสองพ่อลูกตระกูลติงต้องกินยารักษาหัวใจระยะยาว โอสถที่ราคาแพงเช่นนี้พวกเขาจึงไม่คิดที่จะซื้อด้วยเหตุนี้เขาจึงนำโอสถที่อุตส่าห์ได้มาอย่างยากลำบากวางไว้ในร้านสาขาใหม่เพื่อดึงดูดลูกค้าไม่คาดคิดว่าวันแรกของการเปิดกิจการจะมีคนเสนอซื้อในราคาสูง คนที่เสนอซื้อโอสถคือนายหญิงของตระกูลติงโอสถเพียงเม็ดเดียวในร้านเดิมที่คิดว่าในเมืองเล็กๆแห่งนี้ยากที่จะมีคนยอมซื้อโอสถ จึงใช้มันเพื่อเป็นกลไกดึงดูดผู้คนเท่านั้นใครจะคาดคิดเจ้าหมิงซีตัดสินใจไม่ได้จึงตั้งใจมาขอคำแนะนำจากพี่ใหญ่ นายหญิงของตระกูลติงได้แต่งงานกับนักธุรกิจผู้ร่ำรวยของเมืองเหยียนเฉิงในตระกูลจึงไม่ขัดสนเรื่องเงินเมื่ออยู่ในเมืองเหยียนเฉิงหากไม่มีเส้นสายก็จะไม่สามารถซื้อโอสถมาได้ ท่านยายของนายหญิงตระกูลติงสุขภาพที่ไม่ค่อยดีมาโดยตลอดฤดูหนาวในแต่ละปีก็จะป่วยหลายรอบ นางก็ไม่คิดว่าร้านยาเปิดใหม่ในบ้านเกิดของตน จะมีโอสถแก้ไข้ลมหนาวขายถ้าซื้อไปให้ท่านยายก็จะสามารถทำให้ท่านยายชื่นชมและสามารถเป็นที่เชิดหน้าชูตาในเหล่าสะใภ้ เจ้าหมิงหลินขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าร้านไปเฉาถังเปิดกิจการเพื่อทำธุรกิจในเมื่อลูกค้าต้องการซื้อพวกเราก็ต้องขาย แต่ว่าจุดขายของร้านเราคือโอสถถ้าหากถูกคนซื้อไปก็จะทำให้ลูกค้าที่เดินทางมาเพื่อดูโอสถเสียความเชื่อใจไม่ใช่หรือเจ้าหมิงซีพูดอย่างลำบากใจเล็กน้อย เจ้าหมิงหลินพูดอย่างช้าๆว่าเจ้าจะวินไปเอาโอสถเจริญโพธมาและเอาไปไว้ในร้าน คุณชายใหญ่ แต่นั่นเป็นของขวัญวันเกิดที่ท่านตั้งใจเตรียมเพื่อให้ท่านฮูหยินอาวุโสนะ เจ้าจวินเป็นคนรับใช้ข้างกายของคุณชายใหญ่สกุลเจ้ารู้ดีว่าโอสถเจริญโพธได้มาไม่ง่ายจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูด เจ้าหมิงหลินหยุดไม่ให้เขาพูดต่อวันเกิดของท่านแม่ยังมีเวลาอีกครึ่งปี มีเวลาเพียงพอที่จะเตรียมของขวัญวันเกิดให้ท่าน แต่จะทิ้งความน่าเชื่อถือของร้านไปเฉาถังไปไม่ได้ข้าเชื่อว่าเมื่อท่านแม่รู้เข้าก็จะเข้าใจในสิ่งที่ข้าทำ เจ้าจวินไม่พูดอะไรต่อเขาหันหลังแล้วเดินไปเอาโอสถที่โรงเตี๊ยมเจ้าหมิงซีพูดปลอบว่าพี่ใหญ่โอสถเจริญโพธในเมืองหลวงก็ปั่นราคาไปจนถึงพันตำลึงขึ้นต่อเม็ดแล้ว เชื่อว่าการอยู่ในเมืองเล็กอันไกลโพ้นเช่นนี้ไม่น่าจะมีผู้สามารถยอมจ่ายเงินมากมายขนาดนั้นเพื่อโอสถได้บางทีท่านพี่อาจไม่จำเป็นต้องเตรียมของขวัญให้ท่านป้าสะใภ้ใหม่ก็ได้ หวังว่านะเจ้าหมิงหลินดึงเสื้อคลุมให้กระชับมองไปยังทิศทางที่กู้เยี่ยเดินจากไป จากนั้นก็เดินเข้าไปในร้านไปเฉาทั้งสาขาย่อยที่รายล้อมไปด้วยผู้คนภายในร้าน นายหญิงตระกูลติงยืนเด่นอยู่ท่ามกลางสายตาอิจฉาริษยาของผู้คน นางเก็บขวดยาที่บรรจุโอสถเอาไว้พร้อมกับเผยรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ เมื่อกู้เยี่ยมาถึงร้านจี้หมินถังเมื่อหลงจู้ฝางรู้ข่าวก็ออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่นแม่นางกู้เชิญเข้ามาด้านในท่านลุงออกไปมอบของขวัญให้กับร้านไปเฉาถัง อีกสักพักก็จะกลับมาเชิญเจ้ากับคุณชายกู้เข้าไปดื่มชาร้อนในห้องให้ร่างกายอบอุ่นก่อนข้าน้อยจะรีบส่งคนไปตามท่านลุงสาม สองพี่น้องสกุลกู้ถูกเชิญเข้าไปในห้องรับแขกในห้องมีเตาผิงสองเตาเมื่อเดินเข้าไปก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก กู้เย่ถอดชุดคลุมด้านนอกออกและถือถ้วยชาพุทราแดงเอาไว้ให้อุ่นมือไม่นานหลังจากนั้นไปจิงเซวีนก็กลับเข้ามา เขามาพร้อมกับรอยยิ้มและมองกู้เย่อย่างพินิจพิจารณาก่อนพูดว่าแม่นางกู้ดูดีมาก ดูเหมือนว่าอาการป่วยจะหายดีแล้ว ใช่แล้วข้าหายดีแล้วข้าได้บารมีของแม่ทัพน้อยสกุลฉู่ทำให้ได้รับการปรับสภาพร่างกายจากเซียนแพทย์นี่ถือเป็นเรื่องดีที่คนอื่นไม่สามารถพบได้ เรื่องที่กู้เย่ตามอาจารย์ไปยังชายแดนย่อมไม่อาจปกปิดได้แต่ในค่ายทหารและเมืองเหยียนเฉิง มีเพียงคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่รู้ตัวตนของปราชญ์โอสถคนอื่นต่างรู้แค่ว่าเขาเป็นแพทย์ชื่อดังที่เชิญโดยแม่ทัพชูผู้อาวุโส นั่นหมายความว่าแม่นางกู้โชคดีมากตลอด1 เดือนกว่านี้นางพักฟื้นอยู่ที่เมืองเหยียนเฉิงจึงไม่สามารถส่งเครื่องยามาได้ไปจิงเซวีนพิจารณาถึงการมาเยือนครั้งนี้ของนาง ท่านลุงไปตอนที่ข้าอยู่เมืองเหียนเหยียนข้าได้เรียนรู้การทำยาสำหรับเด็กมาหลายชนิดจากอาจารย์ จึงอยากนำมาฝากขายที่ร้านจี้หมินถัง คำพูดของกู้เย่ทำให้ตาของไปจิงเซวีนเป็นประกาย นายน้อยของตระกูลจวินกินยาต้มไม่ลงทำให้การรักษาโรคล่าช้า หลังจากนั้นข่าวที่หมอเทวดาใช้ยาสูตรใหม่ที่มีรสหวานรักษาโรคก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองเหยียนเฉิง ตระกูลไปรู้ดีถึงสิ่งที่เรียกว่าหมอเทวดากู้เย่ในฐานะลูกศิษย์สายตรงของปราชญ์โอสถการถ่ายทอดสูตรยาชนิดใหม่ให้นางก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคิดเช่นนี้เขาก็พยายามยับยั้งความตื่นเต้นในใจแม่นางกู้ให้เกียรติพวกเราถือเป็นเกียรติของร้านจี้หมินถัง ร้านไปชาวถังที่เพิ่งเปิดกิจการใช้โอสถเพื่อดึงดูดสายตาของชาวบ้านส่วนใหญ่ในเมืองไปจิงเซวินคาดเดาได้ว่าในอนาคตอีกยาวไกล การค้าขายของร้านจี้หมินถังจะต้องซบเซาแต่ถ้ามียาชนิดใหม่สำหรับเด็กอนาคตก็จะเปลี่ยนไป ในฤดูหนาวคนประเภทไหนที่ป่วยง่ายที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็นเด็กและคนแก่คนแก่ยังดีที่ไม่มีปัญหาเรื่องการกินยาแต่ไม่ใช่กับเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กการป้อนยาก็เหมือนกับการออกรบ ยาสำหรับเด็กที่มีรสหวานทั้งถูกปากเด็กอีกทั้งยังรักษาโรคได้เชื่อว่ามันจะต้องดึงดูดสายตาผู้คนมากกว่าโอสถ ท่านลุงไปพูดเกินไปแล้วกู้เย่ยิ้มนิดๆนางมีคำขอสำหรับการขายยาสำหรับเด็กยาสำหรับเด็กเหล่านี้ข้าหวังว่าจะไม่ตั้งในราคาที่สูง แค่ให้แพงกว่ายาต้มนิดหน่อยก็พอแล้ว เพื่อให้เด็กๆ จากครอบครัวธรรมดาสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นลูกคือสมบัติล้ำค่าของบิดามารดาทุกคนในตอนป่วยไข้ไม่ควรให้เรื่องอย่างตัวตนฐานะและเงินทองทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสูญเสียลูกไป กู้เย่ได้เห็นความทรมานของคุณชายน้อยตระกูลจวินขณะที่กินยาจนนึกถึงเด็กๆของครอบครัวธรรมดาเหล่านั้นบางคนอายุน้อยกว่าเขาเสียอีก พวกเขาจะกินยาขมไม่ลงจนทำให้อาการป่วยยิ่งแย่ลงจนเสียชีวิตหรือไม่ถึงแม้กู้เย่จะชอบเงินแต่กลับมีหัวใจอันอ่อนโยน เมื่อชาติก่อนตอนที่อยู่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าทุกครั้งที่มีคนใจดีมาให้ของใช้เครื่องนุ่งห่มมันเป็นช่วงเวลาที่นางและเด็กคนอื่นๆมีความสุขที่สุด